เคียงบ่าเคียงไหล่
คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดมนุษย์ใช่ไหม เราก็อาจจะไปค้นหาก่อนว่าเอ้ยสายพันธุ์นั้นนี้ที่เราชอบเนี่ย เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยนิสัยเข้ากับเราไหม คือคนส่วนใหญ่มักจะก็มักจะแบบเอ้ยสุนัขเนี่ยต้องฟังเราต้องรู้ว่าเราพูดอะไรทุกคนคิดเนี่ย แต่จริงๆแล้วเราจะเลี้ยงสุนัขเราต้องรู้จักมันจริงๆเราต้องเรียนรู้มันแล้วเราต้องคิดว่าถ้าเราคิดได้เราคิดว่ามันเราเป็นสุนัขด้วยซ้ำเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงจะปวดหัวกับพฤติกรรมของน้องหมาในหลายๆเรื่องใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจถึงจิตวิทยาของน้องหมาเหล่านี้ เพื่อทำความเข้าใจว่าเขาคิดอะไร แล้วเราจะทำอย่างไรให้เขาอยู่ร่วมกับเราได้อย่างมีความสุข จากผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงน้องหมาโดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะโจอี้
สวัสดีค่ะ
หลายๆคนถ้าพูดถึงหมาก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นหลายๆหลายๆข่าวในทั้งในโซเชียลทั้งในอะไรเนาะบางทีมีปัญหาในเรื่องของว่าคนเนี่ยชอบหมาไปปล่อย
อืม
บางทีเกิดปัญหาขึ้นอย่างเช่นเขาชอบเห่าเขาหรือว่าเขาอาจจะกัด ของในบ้านก็เลย เอาไปปล่อยเลย
ทำลายข้าวของเอยหรือว่าแบบกัดเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปปล่อยโดยแบบไม่คิดแก้ปัญหาเงี้ยค่ะเยอะ
อืม เออ อย่างนี้เนี่ยก่อนที่มันจะเกิดปัญหาเราก็ควรที่จะป้องกันกันก่อน
ใช่ป้องกันแล้วก็เรียนรู้ด้วย
เพราะฉะนั้นการป้องกันหรือการเรียนรู้ควรจะยังไงบ้าง
คือจริงๆเบื้องต้นเลยนะคะไม่คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดมนุษย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆมันมีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วจริงๆเราอยากมันก็มีข้อมูลของสุนัขทุกๆสายพันธุ์
เออ
ที่เราสามารถหาได้เดี๋ยวนี้สะดวกมากเราก็อาจจะไปค้นหาก่อนว่าเอ้ยสายพันธุ์นั้นนี้ที่เราชอบเนี่ย เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยนิสัยเข้ากับเราไหม
อืม
อ่าเขามีนิสัยแบบนี้นะสุขภาพร่างกายเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรับมือมันได้ไหมก่อนแบบไม่ใช่ว่าเออไลฟ์สไตล์เราเนี่ยทำงานออฟฟิศ
อืม
แต่เราไม่มีเวลาเรากลับถึงบ้านสักสามทุ่มเนี่ย เราไปซื้อบีเกิลมาเลี้ยงเนี่ยซึ่งแบบบีเกิลเนี่ยมันเป็นสุนัขที่แบบต้องการ เวลา outdoor แล้วก็ต้องมีกิจกรรม พอเราไปซื้อบีเกิลมาเลี้ยงปุ๊บเจ้าของก็จะเกิดปัญหาว่าบีเกิลทำลายข้าวของ
อืม
กัดเฟอร์นิเจอร์อ่าอึในกรงเห่า
อืม
ซี้ซั้วอะไรเงี้ยพอเกิดปัญหาปุ๊บเจ้าของทนไม่ได้เพราะไม่มีเวลาอยู่แล้ว ก็เอาไปสุนัขไปปล่อยเนี่ยเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้สายพันธุ์ดีๆปล่อยเยอะมากไม่ใช่แค่สุนัขพันธุ์ไทยธรรมดา
อืม ใช่ใช่บางทีบางทีเห็นในโซเชียลอ่ะเห็นบีเกิล
อืม ค่ะ
นึกว่าหลงมาแต่จริงๆคือไม่ได้ไม่ได้หลง
ไม่ใช่โดนทิ้งไซบีเรียนโดนทิ้งมีมีค่ะ
อืม
เยอะแยะแล้วก็ชิวาว่าปอมแม้กระทั่งปอมตัวเล็กๆปอมตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้โดนทิ้งเยอะมาก
เออ โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าปอมเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วปอมเมอเรเนียนเนี่ยมี เอ่อมีสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องหัวใจหลอดลมที่มันจะชอบไอแห้งๆเหมือนแบบ
อ่า อ่า
<coughs> อย่างเงี้ยแล้วพอมันมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพอพูดโรคหัวใจคือต้องกินยาตลอดถูกไหมคะ พอต้องกินยาตลอดหาหมอตลอดลงยานู่นนี่นั่นเจ้าของก็แบบ ค่าใช้จ่ายสูงอะไม่เลี้ยงแหละ
ปล่อยดีกว่า
ก็เอาไปทิ้งหรือว่าเป็น black skin เงี้ยแบบผิวหนังมีปัญหา
แบ็กสกินอ่า
ผิวหนังมีปัญหา black skin มันก็จะเป็นคล้ายๆว่าแบบ
ขุยขุยคันอย่างนี้มะ
ปอมมันก็จะขนหายหมดเลยเห็นไหมแล้วแบบ
อ่า
พอขนหายหมดผิวหนังก็จะเป็นสีดำ พวกนี้มันก็ต้องรักษาดูแลอะไรเงี้ยพอเขาเห็นว่ามันไม่สวยแล้วน่าเกลียดแล้วเขาก็เอาไปทิ้ง
อ่า ไม่ผิดไม่เลี้ยง
ซึ่งจริงๆแล้วการเกิดปัญหาของปอมพวกนี้จริงๆแล้วมันก็มาจากมนุษย์ ที่ไปเพาะมัน ให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เป็นตุ๊กตาเป็นนู่นนี่ทำให้แบบร่างกายอวัยวะทุกอย่างเขาไม่ได้สมบูรณ์มาจาก
อืม
เบื้องจากบรรพบุรุษไง
อ่า
มันก็เลยมีปัญหามาไง
อืม
ทีนี้เราก็ต้องอยากให้ศึกษาก่อนแล้วก็
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเลยก่อนที่จะเกิดปัญหาก็คือศึกษาสายพันธุ์
ใช่ ข้อหนึ่งเลยศึกษาก่อนเลยสายพันธุ์สุขภาพก่อน พอศึกษาสายพันธุ์สุขภาพเสร็จแล้วก็อ่ะพอเราโอเคตรงกันแล้วเราซื้อมาเราก็ต้องเรียนรู้ภาษากายของมันจิตวิทยาของสุนัข
ภาษากายจิตวิทยาสุนัขนี่คือยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ คือคนส่วนใหญ่มักจะอย่างคนไทยทั่วไปนะก็มักจะแบบเอ้ยสุนัขเนี่ยต้องฟังเรา
อืม
ต้องรู้ว่าเราพูดอะไรทุกคนคิดเนี่ย
อืม
แต่จริงๆแล้วเราจะเลี้ยงสุนัขเราต้องรู้จักมันจริงๆเราต้องเรียนรู้มันแล้วเราต้องคิดว่าถ้าเราคิดได้เราคิดว่ามันเราเป็นสุนัขด้วยซ้ำเนี่ย
เรียนรู้เขา ไม่ใช่ว่าเขาจะคิดเหมือนมนุษย์
มันจะดีที่สุด ไม่ใช่
เราอะต้องคิดว่าเขาเป็นหมาเขาจะคิดยังไง
ใช่เขาว่าเป็นหมา เราต้องคิดให้เหมือนหมาเวลาเราคุยกับเขาหรือว่าดูเขาเรียนรู้อยู่กับเขา
อืม
อันนี้อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเพราะว่า
อืม
เออเราไม่มีทางที่จะให้สุนัขหรือว่าหมาเนี่ยมันมีการดำรงชีวิต เป็นการใช้เหตุผลเหมือนคนถูกไหมคนก็คือดำรงชีวิตด้วยเหตุผลเออมีปัจจัยนู่นนี่นั่น
อืม
แต่สุนัขเนี่ยเขาดำรงชีวิตด้วยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นเราอยู่กับเขาเนี่ยเราต้องอยู่กับเขาแบบสัญชาตญาณเหมือนกัน
อื ม อืม
เราถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบ เออเราต้องเรียนรู้เขาว่าเอ้ยภาษากายของเขาเขายกมือแบบนี้แปลว่าอะไรอ่ะสมมุติว่าเขายืนนิ่งๆเลยเขายืนนิ่งๆเคยเห็นแบบเวลาเราเดินเข้ามาในซอยเราจะเห็น
อืม อื ม ยืนประจันหน้าเราอย่างนี้เลย
เออยืนประจันหน้ายืนนิ่งๆเลยแล้วกระดิกหาง
อ่า
อ่ะยืนกระดิกหางเสร็จแล้ว คนที่รักหมาก็จะเอ้ยน่ารักเอ้ยเดินไปจับมันหน่อยพอเดินไปจับมันเนี่ยมันถอยหลังนิดนึงแต่มันยังกระดิกหางอยู่เขาก็คิดยังคิดว่ามัน
โอ้ยน่ารัก
friendly เขาก็ยื่นมือไปจับพอเขายื่นมือไปจับเนี่ยมันกัดพอมันกัดปุ๊บเอาละเกิดเรื่องละเดือดร้อนหาว่าตัวนี้เนี่ย
อ่า
กัดคน
อ่า
ออกไป
ทั้งๆที่มันเตือนแล้ว
ทั้งๆที่ทั้งๆที่มันเตือนแล้ว
เออ
แล้วคนก็จะบอกเฮ้ยไม่ใช่นะ พอคุยไปคุยมาเอ้ยเราบอกว่าเอ้ยมันเตือนแล้วบอกไม่ใช่มันกระดิกหาง
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่รู้ว่าไอ้การกระดิกหางเนี่ย มันมีมันมีมันมีจังหวะ
อ
มีองศาตื่างๆ
ม
ซึ่งจะสื่อสารกับเราว่าเฮ้ยอันนี้คือ friendly
อ๋อ
อันนี้คือเตือนว่าฉันจะกำลังจะจู่โจม
อ๋อ
ไอ้ฉันไม่ชอบนะ อย่าเข้ามา ซึ่งมันมีมันมีถอยแล้ว
อืม
มันจะเตือนเป็น step step อะแต่มันไม่ได้พูดกับเรา
อืม
อย่าเข้ามานะเอ้ยนี่เป็นพื้นที่ของฉันอะไรเงี้ยมันไม่ได้พูดอย่างนั้น
เอ อ อ
แต่ว่ามันพูดในภาษาของหมา
ืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จิตวิทยาของหมา เราถึงจะเราถึงจะอยู่กับมันได้ไง